ถ้าวันหนึ่งสิ่งที่เราเรียกว่าผีไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าหลอกเด็ก แต่เป็นสิ่งที่เราต้องล่าเพื่อปกป้องชีวิตตัวเอง เรื่องราวของการต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับวิญญาณ ที่เต็มไปด้วยแอคชั่นสุดมันและปริศนาที่จะทำให้คุณลุ้นจนหยุดอ่านไม่ได้ Phantom Busters หรือในชื่อไทย ก๊วนสุดป่วนชวนปราบผี ผลงานของ Neoshoco มังงะแอ็กชันแฟนตาซีที่ถ้าใครชอบเรื่องผีไม่ควรพลาด เพราะนี่ไม่ใช่แนวผีหลอกให้ตกใจเล่น แต่เป็นการต่อสู้แบบจริงจังระหว่างมนุษย์กับผี ที่มีทั้งฉากแอคชั่นปริศนาชวนสงสัย และดราม่าที่ผสมกันได้อย่างลงตัว โดยในเรื่องไม่ใช่แค่การล่าผีแบบเดิมๆ เพราะทุกวิญญาณที่ถูกล่ามีเรื่องราวและอดีตที่น่าสงสาร ทำให้เราไม่ได้อยากเห็นการชนะเพียงอย่างเดียว แต่บางครั้งก็รู้สึกเจ็บปวดไปกับชะตากรรมของผีเหล่านั้นด้วย เรื่องราวของโคเรคิชิ ยูอิน เด็กมัธยมปลายผู้มีสัมผัสทางวิญญาณเท่ากับศูนย์ ไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางแม้แต่น้อย แต่ต้องย้ายโรงเรียนแล้วมาพบกับชิชิคุโนะโมงาริ เด็กหนุ่มผู้หลุดโลกผู้มีความสามารถในการปราบผีด้วยการกินวิญญาณ การพบกันทำให้ชีวิตมัธยมปลายของเขาต้องหันเหไปในทางที่คาดไม่ถึง เรื่องราววัยรุ่นคอมเมดี้ที่พัวพันกับการปราบวิญญาณร้าย เหล่านักเรียนมัธยมปลายกับเพื่อนร่วมทีมสุดป่วน หลากหลายสไตล์แต่โคตรเท่ในคราวเดียวกัน ในนามของ Phantom Busters จุดเด่นคงเป็นเรื่องของฉากแอคชั่น การต่อสู้ระหว่างผีที่ทั้งอาวุธสุดล้ำและเทคนิคเฉพาะทาง ในเรื่องของผีที่มีมิติ ไม่ใช่โผล่มาเพื่อให้กลัว แต่มีปมในอดีตทำให้เราเข้าใจผีแต่ละตัว สร้างความรู้สึกร่วมและอารมณ์กินใจไปด้วยกัน รวมถึงดีไซน์ตัวละครที่มีเอกลักษณ์และเป็นภาพจำของเรื่อง โดยรวมแล้ว Phantom Busters เป็นมังงะที่อ่านแล้วโคตรมันครบเครื่อง ทั้งฉากแอคชั่นอลังการ ปริศนาที่ทำให้เราอยากตามต่อ และความดราม่าที่ทำให้หลายฉากบีบคั้นหัวใจ ถ้าคุณชอบแนวล่าท้าผีที่ไม่ใช่แค่ล่าให้จบ แต่มีความจริงให้ค้นหากับปริศนาที่ซ่อนอยู่ เรื่องนี้ตอบโจทย์กับคุณอย่างแน่นอน